สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ ตอนนี้ได้มาทำตาสองชั้นที่ Amethyst Clinic อะค่ะ ปัญหาที่อยากเข้ามาทำตาสองชั้นคือตาหางตาตรงเนี้ยค่ะจะตก แล้วก็ไขมันที่หนังตาตรงนี้มันจะเยอะค่ะ ปรึกษากับเพื่อน เพื่อนก็เลยรีวิวว่าที่ Amethyst Clinic อะหมอเขาแนะนำดี หมอเขาให้คำปรึกษาที่ดี ก็เลยลองทักเพจคุณหมอเข้ามากับคุณหมอว่า ตาแบบนี้ค่ะสมควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง คุณหมอเขาแนะนำดีอะค่ะว่าให้ทำตาสองชั้น แล้วพอทำออกมาแล้ว ทีนี้บีก็เลยว่าทำออกมาแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ เหมือนกับว่าได้หน้าใหม่ไปเลย <chuckles> แล้วก็พอแบบไปเจอลูกค้าเจอหรือว่าเจอใครอะค่ะ ก็รู้สึกแบบเมื่อก่อนจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับหน้าตัวเอง แต่ตอนนี้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ถ้าเกิดว่า อยากทำอะไรต่อ อยากเหมือนแบบว่าอยากแบบเสริมอะไรต่อค่ะ ก็จะเลือก Amethyst Clinic อีกค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับอือฮึ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อันนี้นัดเจอปีหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เออทำมาปีหนึ่งเป็นไงบ้างชั้นตา
1ปีแล้วค่ะ ก็
เรียบร้อยดี
ยังสวยเหมือนเดิม <chuckles> ตั้งแต่หลังจาก3เดือนที่คุณหมอ
เออใช่
follow มาค่ะ
อืม
ก็ยังชั้นตายังสวยเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมเนาะ
ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีเปลี่ยนแปลง
อ๋อก็ถ้าปีหนึ่งนี่ก็ส่วนใหญ่ถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบว่าหางตาตกอะไรส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วง6เดือนถ้าปีหนึ่งแล้วประมาณเนี้ยผมว่าอยู่อีกนานเลยครับ
อีกนานเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่เราทำ Eye Lift Lock มันจะมีจุดที่ล็อกตรงหางตาซึ่งอันเนี้ย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับบางทีมันอาจจะมีแบบบางคนที่มันคลายแต่ถ้าเกิด ที่หมอนัด ช่วง6เดือนปีหนึ่งก็เพื่อดูว่ามันคลายไหม
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามันไม่ได้คลายอะไรเนี่ยแล้วชั้นตาอย่างเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมาก
อันนี้ยังเหมือนเดิมเลยค่ะคุณหมอ <chuckles> แถมเพื่อนที่ออฟฟิศก็ทักหลายคนชอบ
<laughs> ชอบใช่ไหมอืม
บอกว่าถามว่าไปทำที่ไหนมา
อืม
ก็บอกว่าอ้าวมาทำที่ Amethyst Clinic
อืม
เขาก็อ้อแล้ว คลินิกอยู่แถวไหนอะไรประมาณเนี้ยก็บอกว่าไปว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่อยู่แถวรัชดา
อืมอืม นี่ ได้ครับได้ครับยินดีฮะถ้าเกิด
ใช่ก็อาจจะมีแนะนำเพื่อนมาเพราะเพื่อนหลายคนอยากทำ
ได้ครับก็หรือถ้าเกิดอยากทำอย่างอื่นอะไรก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับอย่างอื่นเราก็ไม่ทำโอเคแล้วได้ลองดูเทียบกับรูปแรกไหมรูปตอนทำตอนแรก
ได้ค่ะคุณหมอ ใช่
นี่อันนี้ผมให้ดูเผื่อ
<chuckles> คือแบบตอนนั้นแบบว่า หนังตาตกมาก
ใช่ๆเพราะว่าจริงๆพอเวลาคนเราพอมีชั้นตาเนี่ยมันจะดูสดชื่นขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
จะดูแบบ
แล้วก็เหมือนตอนนั้นตาเศร้ามาก
ใช่ๆมันจะอันนี้ตาดูสดชื่นขึ้นดูแบบใครเวลาเจอหน้าใครเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะตาจะยิ้มๆหน่อย
<chuckles> เมื่อก่อนเพื่อนทักค่ะคุณหมอบอกว่าตาเศร้ามาก
อืม อืม
แต่พอไปทำมาเพื่อนบอกโอ้โฮ <chuckles>
<chuckles> อันนี้บริษัท
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ได้ครับดีครับโอเคครับเยี่ยมเยี่ยมเลย <chuckles> โอเคถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรแบบดูเปลี่ยนแปลงไงก็เข้ามาให้ดูได้นะเพราะว่า
ได้ค่ะคุณหมอ
ส่วนใหญ่หมอก็ยินดีดูให้อยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
ชั้นตาเนี้ยมันจริงๆต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะวิธีไหนในการผ่าตัดเนี่ยชั้นตามันเปลี่ยนไปตามอายุเรา
อ๋อ
จริงๆถ้ามันเปลี่ยนไม่มากอะไรเราอาจจะรอได้หรือถ้าเกิดมันเป็นเยอะจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าภาพลักษณ์มันเปลี่ยนจริงๆเราอยากให้มันเปลี่ยนกลับไปเป็นเหมือนกับตอนเราทำใหม่ๆเนี่ยจริงๆบางอย่างบางทีบางคนเข้าใจว่าทำครั้งเดียวแล้วอยู่ตลอดชีวิตอะไรเงี้ยจ
ค่ะ <chuckles>
ริงๆถ้ามันเป็นได้อย่างนั้นก็โอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ก็ดีค่ะ
บางคนยังเข้าใจว่าเอ๊ะไม่สามารถทำซ้ำได้ตาทำได้ครั้งเดียวจริงๆไม่ได้จริงๆทำได้
ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ทำซ้ำได้ฮะแล้ว
ทำซ้ำได้
เพียงแต่ว่าผมก็จะช่วยดูให้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันแบบ
ก็มาเข้า
มันเหมาะพอหรือยังหรือบางที
มาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ใช่ไหมคะ
ใช่มาปรึกษาก่อนได้ครับโอเคนะครับ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโชคดีนะครับสวัสดีครับ